อยากจะไปเชียงใหม่กับผมก็ ทักเฟซส่วนตัวมาเอ้าพี่ตกใจมาเลย โอ้ โหตกใจ
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta.
ก็อยู่กับช่อง Bung speedBoy เหมือนเดิมครับผม วันนี้ก็มีอะไรมากครับผมพาเพื่อน เอาของไปส่ง วันนี้ก็อยู่เส้น ลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดผมออกมาตั้งนานแล้วผมออกมาตั้งแต่ สี่ทุ่ม ไปหลงทางอ่ะ พามันไปเอาของนู่นอ่ะ ที่ไหนวะเออ ไอ้ตรงนั้นนะครับ แถวอนุสาวรีย์อ่ะ นั่นแหละ ไปรอเขาตั้งนานเขาไม่มาเอามันขับเอ้านี่ไง ไอ้เถ่า ไอ้อุ้ยมองพ่อมึงอะ โอ้ยตอนเช้าเส้นนี้ไม่อยากจะมาเลยเนี่ยแม่งโคตรติดเลย บวกกับมิคาโดะ โอ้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 เกือบแล้วกู อืม โดยเดี๋ยวเราไปเดอะมอลล์บางกะปิกัน ไปส่งของ เสื้อผมจะทำเสร็จกันแล้วเสื้อเสื้อกลุ่ม เดี๋ยวผมส่งแบบส่งลิงก์ให้ดูหน้าเฟซกิตติชัย ภิญโญ ตอนนี้เสื้อผม แล้วก็สติกเกอร์ ตอนนี้ผมกำลังผลิตอยู่กำลังสั่งให้เขาตัดอยู่ เดี๋ยวผมเอาให้ดู ตอนนี้ออกแบบใกล้เสร็จแล้วผมจ้างเขาให้ออกแบบให้เอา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  พี่เอ้ย มาไงวะเนี่ยตกใจหมดเลย โห คือ อือหือรถมันติดอย่างวะเส้นเนี้ย นี่ขนาดตอนคืนแล้วเนี่ย ตอนเช้านี่มาไม่ได้เลยโอ้โห ติดหนึบ เอาเอาเข้าเกียร์ผิด <laughs> ไอ้สัสเอ้ย เอ้ยเอา ไปได้นะ <laughs> เฮ้ยแม่งโคตรเขินเลยเข้าเกียร์ว่าว เออ นี่ไหนอะ ถึง อืม เอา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 ตกใจเลยพี่ โอ้โหเอ้ย ประเทศไทยเขาขับรถกันอย่างนี้เนี่ย อืม ตึกมอบางกะปิ ลาดพร้าว อืม พี่ไม่ใส่หมวกนี้ภัยเลยเนาะ อืม เช คนนัดมาตั้งแต่กี่โมงแล้วเนี่ย มัวแต่งงนะ โอ้ย สาวผู้ไทย ตรงตรง น้ำมันก็จะหมดอีกโอ้ยโถถังชีวิตนี้ มีเหี้ยอะไรดีเขาบ้างเนี่ยกูเนี่ย ใครอยากจะไปเชียงใหม่กับผมก็ ทักเฟซส่วนตัวมาเอาพี่ตกใจมาเลย โอ้ โหตกใจมาเลยโอ้โหพี่มาไงวะเนี่ยรถตำรวจ น่าจะเป็น โอ้มาไม่รู้ไม่เสียงเย็ดเข้ อืมเย็ดเข้ไม่อยากติดกับแม่งเลย อืม แมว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 ไม่ดีไม่ดี จอดนี่เดี๋ยว อู้ต่อตูดต่อตูด เออเอ้ย <laughs> กูตกใจเลยตะกี้เนี้ย
เออ ดีนะไม่ชนไอ้เหี้ย
ฮะ
ดีไม่ชนเขามาขวา
เออ
ลุงเขามาขวาเลย
พวกยิงขวามาหากูเลยนะ
ไปไปไป
ฮะ อืม ทำไม
ห่วงเหมือนเราอ่ะ
อืม ไม่ใช่ โอ้โหไอ้เอ็ง มึงดูดิ น้ำอ่ะ
อ้อมปะ อ้อมได้ปะ
ไม่รู้ เย็ดเข้
แล้วก็นี่ก่อนปะ
ไปเถอะไป อืมวันไหนไม่รถไม่เปื้อนไม่ใช่กู เย็ดแม่เพิ่งล้างมาเสร็จเสร็จหมาดๆห้องตายโอ้ย เนาะ ดียันหลังเลยเย็ดเข้ ขอโทษครับ โอ้โหเออ โอ้ยอือหือ อือหือ เย็ดเข้หลังกูเปียกเลย รถแม่งล้างทีไรเป็นอย่างนี้ทุกทีเลย โอ้ยกูระเบื่อ รู้งี้กูกลับบ้านตั้งแต่นะตั้งนานกูไม่เปื้อนแล้วเนี่ย วันไหนที่ไม่ล้างถนนก็ไม่เปียก วันไหนล้างปุ๊บแม่งเปียกปุ๊บมึงยังจะไม่น่ามามองกูอีกนะมึงเนี่ยเย็ดแม่ เอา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  ให้เธอเป็นคนสุดท้าย ยังไงก็ได้โอ้ ถนนเหมือนจะดีแต่ก็ไม่ดีนะ เย็ด ทีศูนย์เก้า เออ โหเสียงไม่โคตรเล้าเลย เอามั่งเอามั่ง <laughs> เย็ดแค่ <laughs> ตามไม่ทัน <laughs> เย็ดแค่ แต่เดี๋ยวต้องไปอัพลูกแล้วมั้ง <laughs> เย็ดแม่ หายไปไหนวะน่ะ แม่งสองเกียร์เหมือนกูสี่เกียร์เลย อืม ยังไงมันอยู่ไหนมันช้ายังมันขับรถเนี่ย เออเออ ไหนอะท่าน ท่านเอ้ย เลี้ยวขวาเขานี่ ขับรถ โอ้โห รถเพิ่งล้าง เย็ดเข้ อือหือ
ก่อนเลยเดี๋ยวตาม
เย็ดเข้กูจะไปไงวะเนี่ยโอ้โห เย็ดตแม่โอ้ยหรือวันไหนก็ไม่ล้างโอ้ ช่างมัน <laughs> เย็ดแม่เย็ดเข้ มันอยู่ไหนวะเนี่ยกูไม่น่าตามมึงมาเลย เอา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  ให้เธอเป็นคนเข้าไปเข้าไป ไหนวะ อยู่ซ้ายเข้าเออตีวง อยู่ไหนอะ ตรงเข้าไป เจาะนี่แล้วกัน ลูกนี้ขี่เข้าบ้านตั้งนานก็จบแล้วกู มึงเนี่ยโอ้โห มิตรภาพเลยมึง จบ
ถึงเหรอ
ล้างมากูศูนย์เปล่ามาเลยวันนี้ อือ กูเก็ตแม่ นะ โอ้ล่ะล่ะ โอ้ยเนาะ งามปลาล่ำปลาเหลือ นั่นไหนอะพี่เขา ไม่ใช่เขาโกบิดมึงเหรอคามุยมึงอีกนะ บอกเขาว่าอะไร
บัวครับ
เออไม่เอาครับ อืม มึงไม่ซื้อถั่วเขาว่ะ มึงเพื่อนเขาไหมเหรอ <laughs> เออไม่เอา <laughs> มันหูดียังวะ
เขารออยู่แล้วอ่ะ
แล้วเขาอยู่ไหนอะ ฮะ เขาอยู่ไหน
ไงเขาอ่านอยู่
โทรหาเขาดิ ลืมดูโทรศัพท์ตัวเองเลย ให้เธอเป็นคนสุดท้าย โอ้ย
เขากำลังมา
ไหนเขาอยู่ไหน เอ้า เจ็ดเค
อีเหี้ย
แทนที่เขาจะออกมารอนะ เบรกฟรีกูเลยมึง
จะล้างรถให้
นี่ <laughs> โอ้ยเนาะ มาสีมามึง
กินเลยดีกว่ามั้ง
ฮะ
กินน้ำอ่ะ
ไม่กินแล้ว
นี่ดีกว่ามั้ง
ไหน
ตรงนี้ดีกว่ามั้ง
น้ำไหน
น้ำเนี่ย
น้ำกูเดินเลยอ่ะ กูเจอแบบนี้ หัวเชื่อม อืมหัวเชื่อม หัวเชื่อมโอ้โห อืม อืม ให้เธอเป็นหัวเชื่อม
ยังไม่ปิด
อืมนะ นี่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  เดี๋ยวกูเอาคนหน้าเดี๋ยวสองคนนั้นกูให้มึง
แล้ว
กูให้มึงเลย
คนหน้าคุณเล็งคนหน้าไว้อยู่
เดี๋ยวกูให้คนหน้ากูขอมึงเอาสองคนนั้นไป อือ หลงรักสาวกางเกงม่วง <laughs> อือหือ <laughs> องพ่อ โอเคพากูมาเปียกยังมีหน้ามามองอีกเหรอ <laughs> เนี่ยมึงก็ซื้อถั่วบังไง <laughs> ฮะ
ยังมีอะไรเปิดอยู่เปล่าวะ
ไม่มีแล้วใครเขาจะมาเปิดมึงตอนนี้มีแต่นั่นอ่ะเข้าไปดิเดินไปทีนี้ก็หัวเชื่อมเลยอ่ะเดินเข้าไปข้างในอ่ะ น้ำนี่กูเดินสะดวกเลยอ่ะ
กูตื่นเลยไอ้เหี้ยเจอหีเลย
โอเคเดี๋ยวปิดกล้องก่อน <laughs> ขอน่าจะอีกนานแล้วดูจากทรง แล้วสวัสดีครับ ก็พบกันใหม่ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วย ในช่อง Bung speedBoy ครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม เด็กหัดทำครับเด็กหัดทำ <laughs> แล้วเราก็ ใครที่ยังไม่กดติดตามก็กดเข้าไปติดตามกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับผมสำหรับวันนี้ก็พอก่อน พอซ้ำนี่รถเลอะแล้วพอซ้ำนี่ <laughs> แล้วมาเจอกันใหม่ครับผม Bung speedBoy
Round, I've never hesitated, but she's got me captivated, so the game, I'm gonna play it, yeah.